12 ทิปจะทำอย่างไรให้คลิป TikTok ปังในปี 2023 ค่ะ ให้เราดึงความสนใจให้ได้ภายใน 3 วินาทีแรกค่ะ คุณต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คนสนใจและหยุดนิ้วอยู่ที่คุณให้ได้ภายใน 3 วิแรกค่ะ
Fall trends, follow this trend world technologies.
12 ทิปจะทำอย่างไรให้คลิป TikTok ปังในปี 2023 ค่ะ วันนี้คุณนุนนี่มาให้เคล็ดลับนะคะในการที่เราจะทำยังไงให้คลิปของเราปัง เดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะดึงดูดความสนใจให้คนสนใจคลิปของเรานะคะ ข้อแรกค่ะ ให้เราดึงความสนใจให้ได้ภายใน 3 วินาทีแรกค่ะ เพราะว่าเขามีสถิติออกมาแล้วค่ะ ว่ามีการเลื่อนคลิปผ่านนะคะ เร็วที่สุดแค่ 3 วิเท่านั้น คุณต้องทำยังไงก็ได้นะคะ ให้คนสนใจและหยุดนิ้วอยู่ที่คุณให้ได้ภายใน 3 วิแรกค่ะ นี่เป็นข้อแรกสุดเลยนะคะ ดังนั้นไฮไลท์หรือ key สำคัญหรืออะไรก็ตามที่คุณจะดึงความสนใจจากคนนะคะ เอาไปไว้แรกสุดค่ะ นี่เป็นทิปข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะก็คือทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เกิด engagement ประเภทคอมเมนต์ขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะเริ่มทำคลิปที่มีการถามตอบหรือว่าเป็นลักษณะของคลิปที่มีการต้องการให้ผู้ชมนะคะ มีความสนใจแล้วก็มีการพูดคุยในคลิปของคุณค่ะ การสร้างสังคมประเภทคอนเทนต์ที่มีการคอมเมนต์ค่ะ จะช่วยในการทำให้คลิปของคุณปังค่ะ 3 ค่ะ ให้คุณนะคะใช้เสียงเพลงที่กำลังฮิต คุณอาจจะเข้าไปดูก็ได้นะคะว่าตอนนี้มันมีเพลงอะไรบ้างที่เป็นกระแสนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน strategy ของ marketing เลยนะคะ และได้ผลลัพธ์ดีที่สุดค่ะ คือการใช้เพลงที่เป็นกระแสค่ะ จะช่วยในเรื่องของการหยุดนิ้วคนดูนะคะ เพราะว่าเขาจะคุ้นเคยกับเพลงที่มีความฮิตในขณะนั้นค่ะ และข้อที่ 4 ค่ะก็คือว่าเวลาถ้าเกิดว่ามีคนมาคอมเมนต์คุณนะคะ ให้คุณตอบกลับคอมเมนต์ด้วยคลิปใหม่ที่คุณลงค่ะคุณอาจจะไม่ต้องไปตอบจริงๆตอบก็ได้นะคะ ตอบใต้คอมเมนต์เพื่อเพิ่มในเรื่องของปฏิสัมพันธ์กับแฟนเพจของคุณถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตอบกลับคอมเมนต์นั้นนะคะ ด้วยคลิปวิดีโอใหม่ค่ะ มันจะเพิ่มความน่าสนใจขึ้นไปอีกค่ะ และข้อที่ 5 ค่ะ คุณลอง duet ร่วมกับคลิปวิดีโอของคนอื่นค่ะ สร้างความน่าสนใจในคลิปของคุณนะคะ อย่างเช่นคนอื่นเขาอาจจะทำคลิปอยู่แล้ว คุณเข้าไป duet กับเขาค่ะ อันนี้ก็เพิ่มกระแสได้เช่นกันนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ คุณลองใช้ฟิลเตอร์ใหม่ๆอ่ะที่มันมีกระแสในขณะนั้นน่ะ TikTok อ่ะเขาชอบทำลูกเล่นอะไรออกมาอยู่แล้วอะค่ะ ให้คุณลองเข้าไปเล่นดูว่ามันมีฟิลเตอร์อะไร อย่างตอนนี้มันมีพวกฟิลเตอร์ AI อะไรต่างๆนะคะ หรือเป็น green screen ลองไปใช้ฟีเจอร์ใหม่ๆแบบนี้ค่ะ เพิ่มความน่าสนใจนะคะ ให้เป็นไวรัลคลิปได้ค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ แฮชแท็กเนี่ยคุณลืมไปไม่ได้เลยนะ ให้คุณติดแฮชแท็กตลอดนะคะ แล้วก็การติดแฮชแท็กที่เป็นเทรนด์นะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความน่าสนใจ แต่คุณก็ต้องเลือกแฮชแท็กให้มันเกี่ยวข้องกับคลิปของคุณนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปติดแฮชแท็กที่มันไม่เกี่ยวกับคลิปของคุณเลย อันเนี้ยมันก็อาจจะทำให้ความน่าเชื่อถือในคลิปนั้นลดลงค่ะ ดังนั้นก็ยังไงแฮชแท็กก็ลืมไปไม่ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 8 ค่ะยังไงนะคะ TikTok ยังเป็นสาย entertain ค่ะ ให้มีในเรื่องของ comedy บ้างนะคะ มีความอารมณ์ดีบ้างนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคลิปนั้นมันมีสาระ คุณอาจจะเพิ่มมุกเข้าไปบ้างนิดหน่อย หรือว่าอารมณ์ดีก็ยิ้มไว้นะคะ ให้สวยๆค่ะ เพราะยังไงนะคะ ความอารมณ์ดีหรือว่าคลิปที่ติดตลกก็ยังได้รับความนิยมเช่นกันค่ะ และข้อที่ 9 นะคะ ให้เริ่มจุดประกายความสงสัยในคลิปค่ะ อย่างเช่นคุณบอกว่าคุณรู้หรือไม่ถ้าคุณขึ้นคอนเทนต์ประมาณนี้คนจะสงสัยว่า อะไร รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เพิ่มความน่าสนใจขึ้นมานะคะ ให้เริ่มต้นด้วยพวกคำถามค่ะ 10 ค่ะ คอนเทนต์ประเภทมุมมองส่วนตัวของคุณนะคะ ยังใช้ได้ตลอดกาลค่ะ คนยังค่อนข้างให้ความสนใจกันในเรื่องของมุมมองความคิดต่างๆนะคะ และถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียความคิดที่ดีหรือว่าตกผลึกหรือได้ในเรื่องของไอเดียใหม่ๆนะคะ ก็มีความน่าสนใจหรือที่เรียกว่าคอนเทนต์ประเภท point of view ก็ยังมีความน่าสนใจตลอดเหมือนกันค่ะ 11 นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีคอนเทนต์ที่บางทีเราทำออกไปแล้วมันไม่ปังอย่างเงี้ย เราก็ให้สังเกตจากคอนเทนต์เหล่านั้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้จากคอนเทนต์ที่คนชอบนะคะ คอนเทนต์ประเภทไหนที่คนชอบนะคะ เราก็พัฒนาทำคอนเทนต์ในแนวนั้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ คอนเทนต์ประเภท how to ค่ะ ยังได้รับความนิยมตลอดกาลนะคะ คุณสอนนะคะ หรือว่าคุณให้ how to หรือวิธีการอะไรก็ได้ในบางสิ่งบางอย่างคนยังชอบตลอดเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งคนก็อยากจะรู้อะไรใหม่ๆนะคะ การที่เราเพิ่มในเรื่องของ how to ค่ะ จะเป็นคอนเทนต์ยอดฮิตที่ดีตลอดกาลค่ะ และนี่เป็น 12 ทิปที่คุณนุนนี่มาให้ในคอนเทนต์ TikTok ในปี 2023 นี้หวังว่าจะไปลองทำตามนะคะ แล้วก็ขอให้ทำคอนเทนต์ปังดังทุกคนค่ะ